สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้ผมมานานะครับผม มื้อนี้ผมมานา ผมก็เลยถือโอกาสเอาเบ็ดกบมานำนะครับผม มื้อนี้เฮาสิมาใส่เบ็ดกบเลาะนาเฮาเนาะครับพี่น้อง ก็มานาแล้วก็ถือว่าติดเบ็ดกบมานำดีกว่า เพราะว่านาเฮามันยังพอมีกบอยู่ครับ เท่าที่ใส่ไป ก็เลยว่ามื้อนี้ก็เอาเบ็ดกบถือมานำ มาใส่เบ็ดเลาะนานะครับผม เบิ่งกันครับผมว่ารอบนี้จะเป็นจั่งใดนะครับผม ใส่เลาะนาเฮาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม บรรยากาศก็บ่ เขาเอิ้นบ่ทันได้หนาวเลยครับพี่น้อง ยังฮ้อนอยู่ <laughs> ยังฮ้อนเอาอยู่ ไปครับผม ไปใส่เบ็ด ไปลุยนำกันครับ ไปครับ ใส่แบบปักหลักนี่นะครับผม ผมว่าเฮามักใส่แบบนี้พี่น้อง กินจั่งซี้แหละ ใส่นำไฮ่นำนานี่แหละพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ ใส่เดือนตัวสิเป่งๆ กันนะ เสียงอิหยัง ฟ้าคือฝนสิตกแท้วะ มึงครับผม ฟ้าอึมครึมอึมครึมอยู่ แต่ว่าแดดเอา ฝนสิตกก็บ่จักพี่น้อง อย่าฟ้าวมาตอนนี้ได้ บ่มีหม่องหลบ <laughs> มีหม่องหลบนะ โอ้ คือแก่นเด้อ เอ้ย หม่องคือแก่นเด้อพี่น้อง ร้านเก่าพี่น้อง ว่าหั่น ย่างมากบง่อยอยู่นี่ แล้วมันเต้นลง เบิ่งนะครับ มันสิมากินอีกวะ หม่องนี้เคยถืกอยู่เด้พี่น้อง ว่าหั่นย่างมามันง่อยอยู่นี่นะ บาดที่มันเต้นลงก็เลยว่า เดี๋ยวใส่เบ็ดร้านเก่านี่แหละพี่น้อง ลองมา พอเห็นเพิ่นโดดลงนะครับ เบิ่งมันสิขุ่น เอ้ย มันสิเคิ่นเด้ สิลึงบ่ หม่องเก่านะครับ แล้วตรงนี้มันเคยถืกไปแล้ว ใส่ร้านเก่า เห็นเพิ่นเต้นลง เบิ่งครับ เข้าสิได้เกี่ยวอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับ จั่งถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับผม เมื่อวานเขาใส่อ้อมมาแต่ทางพุ้นนะครับ อ้อมมาเลาะนี่ อ้อมมาเลาะนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิเลาะ ยามเลาะลุ้นทางนี้ก่อนนะครับผม จั่งอ้อมไปทางพุ้น เบิ่งกันครับ มีบ่กบบ่ เลาะทางนี้ มีฮอยบ่ล่ะพี่ บ่มีฮอยเลย หลังแรกก็มิดซีรีเลยครับผม ผมบรรยากาศตอนเช้าๆ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ บ่ขุดลานนี่บ่ค่อยมานั่งปานใดนะพี่น้องช่วงนี้ ต้องขุดลานเด้อเนี่ย เพราะว่าน้ำมันยังหลายมันอยากหก นี่ครับผม ต้องขุดลานแล้วมั้งรอบต่อไป บ่ขุดลานเพิ่นบ่ค่อย ง่อยตัวนี้ เอาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ยครับผม ตัวสวยเลยนะครับผม แต้มสวยเลยตัวนี้ นี่ครับผม ตัวงามอยู่พี่น้อง สวยสวย แต้มแรกงามๆครับ นี่ผมมีแนวกินเลยนี่ครับผม มื้อนี้เฮาลองบ่ขุดลานลองเบิ่ง <laughs> นั่นครับผมมีแต่หญ้า เขาบ่มี เอ้ยหลังนี้ ยังเงียบ ครับผม มีแนวกินเลย โอ้ หางนั้นถืกเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด โอ้ย กระจอดลอดน้อยตัวนี้พี่น้อง เอิ้นกระจอดลอดน้อย จอดรถน้อย จอดรถน้อย รุ่นเล็ก ผมว่าเพิ่นน้อยไปนะพี่น้องนะ ผมจะปล่อยไป ปล่อยไปสักก่อน <laughs> น้อยไป เป็นแนวนี้ <laughs> เขาน้ำท่วม ตัวใดน้อยไปก็บ่เอาได้พี่น้องเด้อ เอ้า ข้างหน้าถืกอยู่พี่น้อง ตัวนี้น่าจะสวยอยู่ครับ แต้มสวยอยู่ เออ สินี่แหม นี่ครับผม แต้มสวยๆเลย ตัวนี้ล็อกขาเลยนะครับ นี่ครับผม เกียกขี้ตมออกลอกเลยพี่น้อง พันขา เอ้ย เกียกขี้ตมออกลอกเลย พัน เสือกพันขาซ้ำเบิด นะครับ แต้มถือว่าสวยอยู่ครับ ขาช้ำหมดเลย นี่พอได้กินอยู่พี่น้อง กบนาเฮา พอได้กินอยู่ แต่บ่หลวงบ่หลายดอก น่าจะขวางนะพี่น้อง ลุยได้ แต่ว่าเฮาลุยนำข้างๆ โอ้ย หลังนี้ หลังนี้บ่มีฮอยนะครับ เงียบ บ่มีฮอยกินเลย ลม กันเลาะป่ากันพี่น้อง หม่องน้ำไหลหม่องนี้เคยถืกอยู่ใส่ไป โอ้ จ๊ะเอ๋อีกแล้วพี่น้อง รอบนี้ก็ถืกนะครับผม นี่ รอบนี้ก็ถูกนะครับ น้ำไหล หม่องนี้บ่เคยพลาดนะพี่น้อง เออ หน่อยใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง แต้มที่สาม เดี๋ยวรอให้มันถอนก่อนครับพี่น้อง รอให้น้ำบกจักหน่อยกันบาดนี้จั่งมาใส่ใหม่ น้ำยังหลายอยู่ ถอนก่อนนี่ก่อน นี่มันคือบ่ถืกวะพี่น้อง กบเป็นตามานั่งคือหยังนี่ นี่ครับผม เป็นสระจั่งซี้ เงียบกริบเลยตรงนี้ แต่มีกบมาง่อย บ่มี มาถึงจุดที่เราใส่ไว้แล้วพี่น้อง <laughs> บ่มีหยังกินเลยตอนนี้ หลังนี้ก็ไม่มีอะไรกิน โอ้ พี่น้อง ทิดเอฟเอฟใหญ่พี่น้อง ทิดเอฟเอฟใหญ่ โอ้ย โอ้โห ตัวนี้ โอ้ย โคตรใหญ่พี่น้อง อ้วนตับเลย โอ้ย นั่งลานเฮ็ดโอดโหมดเลยพี่น้อง โอ้ย เบิ่งครับผม ใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้ เอฟเอฟใหญ่เลย ล้างน้ำพี่น้องชัดๆ กัน พุ้นน่ะ โธ่ สุดยอดเลย เอ้ย เจอทิดเอฟเอฟใหญ่เลยบัดที่นี่ เอ้ย โถ ทิดเอฟเอฟใหญ่ ไปได้อลูก ตุ่ม <laughs> อุ้ย ตัวนี้ไหม ปอนลงไปหนักตึงโลด เออ ทิดเอฟเอฟใหญ่ เหลืออยู่นี่สองหลังมั้งพี่น้อง ป่าเข้า หิมป่า บ่มีหยังกินละ โอ้ย หลังสุดท้ายแล้วตรงนี้ นี่ก็บ่มีแนวกินตัวนี้ นี่ครับผม มีอยู่ มีฮอยปู ปูกิน ปูเขียดหน่อยมื้อนี้ ฮอยหน่อยๆ อ่ะ พี่น้องสรุปผลงานกันครับบัดนี้ นี่พี่น้องผลงานเฮา กบสวย แล้วก็นี่ครับผม บักบิ๊กเบิ้มใหญ่ ทิดเอฟเอฟเนี่ย เอ้ย นี่ครับผม ทิดเอฟเอฟใหญ่ นี่นะครับผม ผลงานเฮาก็ถือว่าได้กบโตงามอยู่นะครับพี่น้อง ได้สี่โต สี่โตงามๆนะครับผม เป็นวิถีแบบบ้านๆเฮา มื้อนี้จัดเลาะนานะ ผมมาไฮ่มานา ผมก็เลยติดเบ็ดกบมานำ จริงๆ หมายนี่เฮาก็เคยใส่ไปแล้วล่ะ ผมก็เลยอ้อมไปเลาะทางเทิงนำที่เฮาบ่ได้เคยใส่ ทางเทิงพุ้นได้สอง ลงมานี่ได้สอง เป็นสี่ หาครับตัวน้อยบ่เอา น้อยก็เลยปล่อย ยุงหลาย <laughs> ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ